จบปัญหาสักทีกับ Netflix ราคาแพง ES Media บริการจำหน่าย Netflix ราคาถูกสุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็แอปพรีเมียมต่างๆอีกมากมาย มีระบบสแกนจ่ายเงินเข้าภายในเสี้ยววิสนใจกดลิงก์ใต้คลิปเลยครับ
ในคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมาพร้อมกับสคริปต์ที่อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมพี่อยากบอกว่ามันไม่มีคีย์นะครับผมน้องๆสามารถเอาไปรันแล้วก็เล่นได้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น Volcano Hub นะฮะน้องๆนะฮะสามารถฟาร์มได้เลยนะครับผมมาตรงนี้นะฮะมีฟังก์ชัน main นะครับผมก็คือฟังก์ชันฟาร์มไม่ว่าคุณจะฟาร์มเวลนะครับผมตรงนี้เห็นไหมนี่นะฮะกดไปแล้วก็ฟาร์มเลยนะครับผมเร็วมาก หรือว่าน้องๆจะฟาร์ม bone นะครับผมนะก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะฟาร์มคาตาคุรินะครับผมก็กดไปได้เลย และนี่นะครับผมความพิเศษของมันนะครับผมก็คือสคริปต์ตัวนี้เนี่ยมันรวมมอนดีมากนะครับผมแล้วก็ตีรัวเร็วมากนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับตอนนี้ทางเราขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดี